ตุโส สัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลภังปิยังมะมะ สัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขัง จะมหาลภังปิยังมะมะ สัพเพชนาพหุชนา เมตตาสุขังจะมหาลภังปิยังมะมะ สัพเพชนาพหุชนา เมตตาสุขังจะมหาลภังปิยังมะมะ สัพเพชนาพหุชนา เมตตาสุขังจะมหาลภังปิยังมะมะ สัพเพชนาพหุชนา เมตตาสุขังจะมหาลภังปิยังมะมะ
อ๋อ สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่ง
เห็นยังวะนี่
อืม
เดี๋ยวมันไปของมันเอง คอยดู ว่ามันจะติดกันมันจะติดตัวไหน
อ๋อ มันจะเป็นจั่งใดแหน่
มันก็จะเป็นตัวเลขไง
ไป ไปติดกัน
จะเอาสองตัวหรือจะเอาสามตัว หรือจะมันได้กี่ตัว หรือแต่มันจะวิ่งติดกันรอสักครู่ให้ลมมันหวนก่อน
อืม อ๋อ ครับพี่น้อง คอยติดตามกันครับพี่น้องจักหน่อยครับพี่น้องครับ ปู่เทพเพิ่น เขาเรียกว่า อ่างหยังเกาะตัน
อ่างลมหวนอ่างเศรษฐีคนใหม่นี่
อ่างเศรษฐีอ่างลมหวน
ครับ เศรษฐีคนใหม่
อืมเศรษฐีคนใหม่พี่น้องครับ
ครับ ผมจะเอามังกรลงแล้วนะ ก่อนจะหวยจะออกมันก็จะทำอีกให้เลขมันเด้งออกอีกแบบนี้ก็เอาตัวเลขตัวนั้นมาใส่อีกตัวนี้ออก
เราจะทำทุกปีบ่ โอ๊ย ทุกทุก
ทุก
ทุกงวดบ่
ทุกงวดเลย
ทุกงวดต้องเปลี่ยนตัวเลขใหม่ สวดใหม่เบิดเลย
ใช่
อืม นึกว่าแต่ครั้งเดียว
ไม่
ตัวนี้เป็นจั่งใด อธิบายหน่อยครับนี่
มังกรตัวนี้คนบ้านแขมนะ ชื่อบุญธรรมจันดาเขาใส่มองติดที่ลำน้ำห้วยทับทันเนี่ยนี่
ครับ ครับผม
ครับ ตั้งแต่หลายสิบปีแล้วเขามาให้ตัวนี้เขาเรียกว่ามังกรพยอง
อ๋อ
มังกรแห่งโชคลาภ
โอ
ที่เพราะว่าแต่ก่อนห้วยทับทันเขาเรียกว่า
้
ตลาดฮาเลย หัวเลย
อ๋อ ตั้งแต่ แต่เก่า
ชาวจีนชาวมอญอพยพเดินทางมาทำการค้าการขายที่ลำน้ำห้วย ใช้ลำน้ำห้วยเป็น เป็นที่เดินเรือเดินรถเดินเรือ
ลำห้วยทับทันนี่บ่ครับ
ใช่ แล้วก็นำเมืองนี้มาด้วยจากเมืองจีน
อาจารย์ได้มาจากไหนครับนี่
เขาใส่มองถูกเขามาถวาย
มาถวาย
นานแล้วคู่บุญบารมีผมนี่นานนานนานแล้ว คุณดูสินี่มันมันหัวเนี่ยเห็นไหมมันวิ่ง
อืม โอ้ มันวิ่งไปเรื่อยๆ
เนี่ยมันวิ่งอ่ะเห็นเห็นเห็นคุณไหม
เออ ครับ
คุณเห็นหรือยังมันวิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันวิ่ง
อืม
เดี๋ยวมันก็จะจับทางถูกว่าเลขมันจะออกตัวไหน
อ๋อ
ภายในหกตัวเนี่ยออกแน่เลยเนี่ย
ออกแน่นอนเลย
ใช่
แต่ให้พี่น้อง
คอยดูว่ามันจะออกยังไง
ให้พี่น้องจับใส่เบิ่งเอาเนาะ
ใช่
นี่นะครับ โอ้
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์อย่างหลายเนาะอาจารย์เนาะ
เอ้ย น้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำผมเอามาแค่อ่างเดียวเด้
ครับ
น้ำน้ำตัวนี้พี่น้องใส่เฮ้ยอาจารย์กาเอาน้ำตรงไหนมามาเห็ด
ได้ได้น้ำมาแต่ไสครับอาจารย์
หนึ่ง บ่อที่หนึ่ง คือวัดสระกำแพงน้อย
อืม
บ่อที่หนึ่งนะ
วันที่หนึ่ง
บ่อสองน้ำจากบริษัทสิงห์
อืม
บ่อสามน้ำจากบริษัทที่มันมียี่ห้อจนครบห้าบ่อเนี่ย เขาเรียกว่าแม่น้ำทั้งห้าอยู่ตรงนี้น้ำหาสางคือจะเอามารวมกันตรงนี้
อืม
น้ำนะเฉพาะแต่น้ำมนต์เนี่ย
เฉพาะน้ำมนต์อย่างเดียว
ใช่ มันไม่ธรรมดาในการทำเนี่ยมันมีสูตรเด้
มีสูตรคือกัน
ใช่ขาดไม่ได้คือน้ำวัดสระกำแพง น้อย
อืม อืม
ที่ในหลวงในการทุกราชวงศ์ต้องเอาน้ำไปสงอาบก่อนที่จะขึ้นของราช
จากนกซ้อนนี่
สระกำแพงน้อยนี่แหละ
อืม
เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของเมืองศรีสะเกษเรานี่แหละ ผมเอามาตั้งแต่ผมเป็นอาจารย์ใหม่ๆแล้วน้ำนี่เอามาทำน้ำมนต์
อา โอ้
เนี่ยไม่ใช่น้ำว่าเอ้ยเอาใส่ก็ได้อย่าคิด
มันมันมีที่ไปที่มาเนาะอาจารย์เนาะ
อย่าคิดเลย
<chuckles> มันมีที่ไปที่มา
<laughs> เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยลมมันหวนแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยลมเนี่ยมันเกาะกันเนี่ยศูนย์ศูนย์สี่แปดแล้วเนี่ย
อืม เออ ตัวนี้ใช่
คอยดูว่ามันจะเกาะอะไรอีกคอยดูเอาตัวนี้ไม่ใช่เลขหกนะตีเป็นเลขเก้าก็ได้เลขหกก็ได้เด้อ
อืม ตัวนี้ถือว่าจับทางได้ไหมอาจารย์นี่
ยังเลยเดี๋ยวรอสักครู่
แปด แปดศูนย์สี่ อะไรนี่
ไม่รู้เลยที่คนดูอ่ะ ชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบไปได้เนาะ เอฟซี
เออ
ชอบไปได้ก็จับใส่เอาเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่พี่น้องเราชอบแบบไหนนี่
อืม นี่นะครับ
เพิ่งทำเสร็จเวลาตอนนี้ก็เกือบสิบเอ็ดโมง
อืม ที่นี่วิถีชาวบ้านมาก่อนหมู่เลย
ใช่วิถีชาวบ้านมาก่อนเพื่อนมาดูเอาว่าเลขมันจะหนีไหม มันจะหวนไหมเนี่ยลมเนี่ยคอยดูสักครู่
มันต้องใช้เวลาโดนบ่ครับ แต่มันจับกันแล้วมันสิบ่หวนแม่นบ่ครับว่าจั่งใด
ถ้าจับกันแล้วบางครั้งคนมาใหม่มันก็หวนใหม่สิ
หวนไปเรื่อยๆ
ใช่คนไม่มีดวงก็ไม่ถูกสิ ถ้าคนมีดวงมาปั๊บโอ้ยเลขตัวนี้จับกันก็ไปซื้อคนหน้าเสียงไทย
อ๋อ อ๋อ โปเชเลย
เฉยเลยถ้าเราจะบอกศูนย์ศูนย์พร้อมกันทั้งประเทศแล้วมันจะถูกกันได้ไงถ้าคนจนก็คือจนไปสิ
<chuckles> อืม
รวยก็รวยไปสิดวงใครดวงมัน
ลงใครลงมันเนาะ
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าอ่างเศรษฐีคนใหม่บ่
อืม
แม่นบ่
ครับ
ครับปีหน้ายิ่งเป็นปีมังกรด้วยเขาเรียกว่าปีมะโรงผมเอามังกรผมลงแล้วเนี่ย
เข้าทางเลย
พี่น้องก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับใช้วิญญาณเอา ดูสิมันมันวิ่งเองของของมันเนี่ย
วิ่งไปเรื่อยๆ
ครับวิ่งไปเรื่อยๆเขาเขาด้วยเขาเรียกว่าเปลี่ยนทิศทางลมวิ่งไปของของมัน
อืมเดี๋ยวมันก็จะมาจับกัน
เดี๋ยวมันก็จับกันเป็นตัวเลข
เป็นแบบ
จะเอาสองตัวหรือเอาสามตัวหรือจะเอาหกตัวคุณก็ดูเอามีเลขแค่นี้
เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติเลย
ใช่ เพราะผมทำผมจะสวดและเลขมันจะเด้งออก
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงวดเลย งวดงวดที่งวดจะถึงนี่บ่ครับนี่
งวดแรก ครับบางคนไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยตัวกูบอกมันเด้งจริงๆผมผมสวดปั๊บผมผมผมก็จะเขย่าอย่างเงี้ยเหมือนเราเขย่าเหมือนเราเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเซียมซี
หนึ่งกันยา อืม เซียมซี
ครับปั๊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 บ
จะเด้งออกเอง อืม โคตรจะได้เนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ย ล่วงออกมาแล้วตัวหนึ่ง
ลงมาแล้ว
ใช่
อืม
แล้วหกตัวเหรอเราใช้คาถาปั่นด้วยนี่
ใช้คาถาปั่นไปด้วย
ใช่แล้วเลขตัวนี้คือเลขอะไรไม่บอกเพราะผมเอาออกมาแล้ว
ไม่บอก ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับมันจะออกอย่างนี้
อืม เราจะทำแบบนี้ทุกงวดทุกงวด
ทุกงวดเลย
โอ้ เปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อย
เปลี่ยนตัวเลขกำลังว่าเลขเราเสียงทายกับครูบาอาจารย์เราเนี่ย ว่าเลขมันจะตรงกันไหมเพราะผมทำแม่แบบไว้แล้ว
ๆอืม อ๋อ
จากนั้นก็หยิบ ไปลอยเลยใช่ถ้าเราจะบอกเลย
เอาไปลอย
คนเรามันรวยไม่เหมือนกันดิ
อืมแม่นดวงใครดวงมันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ให้มันจับคู่กันเรียกว่าลมหวน
อืม
จับคู่มันว่าเราคัดแล้วว่าเลขตัวนี้ต้องมานะ
ต้องมาแน่นอน
ใช่ครูบาอาจารย์เราคัดอ่ะไม่ใช่เราคัด
อืม เราคาด ที่ ที่เสี่ยงทายออกมาเมื่อกี้นี้เนาะ
ใช่เส้นทายมาแล้วว่าเลขหกตัวมันต้องมีตัวนี้
ครับ
ติดมาด้วย
โอ
ค่อย้รู้ว่าจะติดไหม
จะติดไหมเนาะ
เอาผมล็อกไว้แล้วเลขหกตัวผมเขียนไว้แล้วนะพี่น้องก็เขียนได้นั่นน่ะ
<chuckles> ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เออว่ามันจะเข้าไหม
อืม ติดตาม
ไม่มี ถ้าจับคู่แล้วก็จับแค่สามคู่เอง เออ
<chuckles> โอ้ ตัวนี้นะพี่น้องครับ
ก็ไม่มีอะไรมากก็เหลือแค่สองตัวที่ที่มันไม่เข้าอ่ะ
อืม นู่นอีกตัวหนึ่ง
ธรรมดามันจะมีอยู่หกตัวนะ
นู่นตัวหนึ่งครับ
เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
แต่ตัวนี้จับกันดีมากเลยครับ
จับแล้วเพราะเลขมันตัวเดียวกันแปดสี่
อืม เออ
หก
แปดสี่หก
เหลือแปดสี่หกที่มันไม่เข้าแต่สี่ศูนย์แปดเนี่ยเข้าแล้วเนี่ย
เข้าเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เอาเข้าแล้วเอาก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเลขตัวไหน
<chuckles> มา เลขตัวไหนจับให้
ครับเดี๋ยวว่าจะไปแอบดูก่อนว่า
<chuckles>
<laughs> เอฟ ซี ก็ดูสีมันจะวิ่งหนีแล้วมันโดนลมไม่ได้ดอกนั่น
อืม มันจะหนี
มันจะหนีแล้ว
อืม พี่น้องครับ เอฟ ซี โปรดใช้พิจารณญาณเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อ่างเศรษฐีพี่น้อง
อ่างเศรษฐีคนใหม่
อ่างเศรษฐีคนใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
แมน
อ่า พี่น้องครับ หนึ่งกันยายนนี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ
ไม่งั้นจะว่าลมหวนเหรอ
ตัวนี้งามแรง เริ่มสิเข้าคู่กันสองคู่แล้วครับพี่น้อง อืม
บ่าวซากลงหวนแล้วบอกบ่าวซากหน่อย
ลง <chuckles> ลงมาเลย
ลงหวนแล้วบ่าวซาก
ทีนี้มี
<laughs> มาบ่าวซากลงหวนแล้วโบเทพทำอะไรนี่ลงหวนแล้วมัน
โอ
เห็นไหม้
จับคู่กันงามแรงพี่น้องเอ้ย
เขาเรียกว่ามันเป็น ทางลม
อืม
เนี่ยเนี่ยผมตั้งผมหาฮวงจุ้ยจนนะกว่าจะตั้งได้นะ
อ๋อ ทิศทางลมเบิ่ง เบิ่งคือกันเนาะ ทิศทางลม
ใช่ที่ทางลมอ่ะ น้ำประมาณไหนมันถึงจะทำให้เลขเรามันวนได้อ่ะ
อ๋อ โอ้ มันจะไปหากันแล้วพี่น้อง
มันไม่อยู่นิ่งนะห้ามจับด้วยนะพี่น้องที่มาดูห้ามจับ
มันจะวนไปของมันเอง
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปเอาห้ามจับ
ตัวนี้มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้งามยังอาจารย์ นี่ จับ นี่
เป็นเลขในใจคุณไหม
นั่น มาหากันจนได้
<laughs> มันวิ่งของมันเองอะครับดูดิ
โอ้นี่ ตัวนี้จับแน่นเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะดูดิน้ำลมมันวิ่งเห็นไหม
อืม
มันวิ่งแล้วน่ะเห็นวิ่งมาแล้ววางน้ำระดับไหนมันถึงจะวิ่งอีก
โอ้มีอีก
ใช่วางน้ำระดับไหนน้ำมันถึงจะวิ่งใช้อ่างระดับไหนมันถึงจะวิ่ง
โอ้ ต้องมีการคำนวณอีก
คำนวณผมคำนวณเองหมดเลย
อืมปู่เทพคำนวณเองเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเนี่ยดูสิ
หมุนติ้วๆเลย
ผมมีมองตีกันแล้วกันครับเออมันเป็นไปได้จังใดพี่น้องทุกคนภาษาเบิงอยู่บ่ครับแต่เบิงคำมาเบิงได้อแต่ห้ามจับของผมได้
อืม <laughs> จับได้
เออ